สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่าน อาจารย์ yasothara นะคะ อศิริภาประภากรอยู่ที่วัดอามองนะคะ อยู่ณพิพิธภัณฑ์พระพุทธรูปไม้โบราณนะคะ นี่คือพระพุทธรูปไม้นะคะที่เป็นลักษณะนะคะไม่ใช่ศิลาแลงนะคะ แต่เป็นการสร้างด้วยไม้นะคะ ที่เป็นศิลปะแบบขอมโบราณนะคะ ในยุคสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดเป็นพระพุทธรูปทรงเครื่องนะคะ จักรพรรดิมีมงกุฎ แล้วก็หน้าคมตาคมเป็นลักษณะหน้าแขกนะคะ เป็นการแกะสลักด้วยไม้เป็นพระพุทธรูปอีกองค์หนึ่งนะคะ ที่น่าสนใจและได้เก็บเอาไว้ในพิพิธภัณฑ์พระพุทธรูปไม้โบราณวัดอามองแห่งนี้นะคะ ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวในเชิงศิลปะนะคะ ในเชิงศาสนา ปรัชญาสังคมมนุษย์ และนะคะการออกแบบตลอดจนถึงประวัติศาสตร์ความเป็นมาของชุมชน ก็จะศึกษาบนนะคะศิลปะ ลวดลาย ไม้ อายุ และที่มา เราสามารถที่จะรับรู้ได้และก็เข้าใจได้โดยผ่านพระพุทธรูปไม้เหล่านี้จากอาจารย์ดอกเตอร์ yasothara ศิริภาประภากรนะคะ กราบขอบคุณกราบสวัสดีค่ะ